Hello student, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน สบายดีกันไหมคะ พบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน Unit 6 My Favorite Food ช่วย บทที่ 6 เรื่อง อาหารโปรดของฉันนะคะ ครั้งที่ 2 ก่อนจะไปเรียนรู้เรามาทราบจุดประสงค์ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 อ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ และบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารได้ ข้อที่ 2 พูดบอกเกี่ยวกับอาหารที่ตนเองชอบและไม่ชอบได้ ข้อที่ 3 พูดสนทนาถามตอบเกี่ยวกับอาหารที่ชอบได้ ข้อที่ 4 ร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูเพียงตะวันไปดูเลยนะคะ ค่ะนักเรียน คราวที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารไปแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหม มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า apple cake hamburger banana salad milk เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการถามตอบหรือสนทนาเกี่ยวกับความชอบหรือไม่ชอบในอาหารนะคะ วันนี้มีเพื่อนๆมาแสดงให้เด็กๆดูนะคะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร คนที่หนึ่งค่ะ จำได้ไหมคะใครเอ่ย ทอมมี่ค่ะ ทอมมี่ถืออะไรอยู่ในมือคะ แอปเปิลค่ะ ทีนี้แอปเปิล ทอมมี่ก็จะพูดบอกว่า I like apple I like apple แปลว่า ฉันชอบแอปเปิลนะคะ ต่อไปนะคะ เจนนี่ค่ะ เจนนี่ชอบ อะไรคะ ในมือของเจนนี่มี ขนมเค้กค่ะ เจนนี่ก็จะพูดบอกว่า I like cake I like cake แปลว่า ฉันชอบขนมเค้กค่ะ เจนนี่เขาชอบขนมเค้กนะคะ แล้วคนต่อไปค่ะ จิมมี่ค่ะ จิมมี่บอกว่า I like hamburger I like hamburger แปลว่า ฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ทั้ง3คน ถือสิ่งที่ตัวเองชอบไว้ในมือ เด็กๆลองทบทวนนะคะ อ่านทบทวนตามคุณครูค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ ทอมมี่พูดว่า I like apple I like apple แปลว่า ฉันชอบแอปเปิล คนที่สองนะคะ เจนนี่นะคะ เจนนี่พูดว่า I like cake. I like cake. ฉันชอบขนมเค้ก เด็กๆสามารถพูดตามคุณครูได้เลยนะคะ หลังจากจบคลิปเด็กๆเปิดดูแล้วก็อ่านตามคุณครูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปคนที่3ค่ะ จิมมี่ จิมมี่พูดว่า I like hamburger. I like hamburger แปลว่าฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เด็กๆล่ะคะ เด็กๆชอบผลไม้หรืออาหารชนิดใดบ้างนะคะ สามารถพูดสนทนากับเพื่อนๆ จับคู่ หรือพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ I like แปลว่าฉันชอบ ตามด้วยคำศัพท์ผลไม้หรืออาหารที่เด็กๆชอบนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนเมื่อสักครู่นะคะ เด็กเขาบอกแล้วนะคะว่าเขาชอบอะไรบ้าง ในหน้านี้นะคะ เขาจะมาบอกสิ่งที่เขาไม่ชอบบ้างค่ะ มาดูคนแรกค่ะ ทอมมี่นะคะ เขาถืออะไรไว้ในมือคะ แล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทด้วยค่ะ ถือสลัดค่ะ แล้วกากบาทสลัดแสดงว่าทอมมี่ไม่ชอบทานสลัดค่ะ เขาก็จะพูดว่า I don't like salad. I don't like salad. แปลว่า ฉันไม่ชอบสลัดค่ะ ทอมมี่ไม่ชอบสลัดนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ I don't like salad. I don't like salad. แปลว่าฉันไม่ชอบสลัดค่ะ ต่อไปคนที่สองนะคะ เจนนี่ค่ะ เจนนี่ไม่ชอบอะไรคะ ถืออะไรไว้ในมือเอ่ย ถือกล้วยนะคะ แล้วกากบาทกล้วยใช่ไหมคะ เครื่องหมายกากบาทแสดงว่าเขาไม่ชอบกล้วยค่ะ I don't like banana. I don't like banana. แปลว่า ฉันไม่ชอบกล้วยค่ะ พูดตามคุณครูนะคะ I don't like banana. I don't like banana. แปลว่า ฉันไม่ชอบกล้วย คนที่สามค่ะ จิมมี่ค่ะ จิมมี่ถือนมไว้ในมือ แล้วมีเครื่องหมายกากบาทด้วย แสดงว่าจิมมี่ไม่ชอบดื่มนม ตัวเลยเล็กเห็นไหมคะ ผอมๆเลย ภาษาอังกฤษนะคะ จิมมี่บอกว่า I don't like milk. I don't like milk. แปลว่า ฉันไม่ชอบนม ไม่ชอบดื่มนมนั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ I don't like milk. I don't like milk. ฉันไม่ชอบนม I like แปลว่าฉันชอบ I don't like แปลว่าฉันไม่ชอบ Don't like มาจากคำว่า I do not like นะคะ ฉันไม่ชอบ ย่อว่า I don't นะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะนักเรียนในหน้านี้คุณครูจะมาทบทวน การพูดคำว่าฉันชอบและฉันไม่ชอบให้เด็กๆดูนะคะคำแรกค่ะ I like I like แล้วก็มีเครื่องหมายจุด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  จุดจุดจุดนี้สำหรับเติมคำศัพท์เป็นชื่ออาหารหรือผลไม้สิ่งที่นักเรียนชอบนะคะ I like แปลว่า ฉันชอบค่ะตามด้วยชื่อสิ่งที่เด็กๆชอบนะคะประโยคต่อไปค่ะ I don't like I don't like แล้วก็จุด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  เอาไว้เติมคำศัพท์นะคะแปลว่า ฉันไม่ชอบค่ะ ยกตัวอย่างนะคะคำศัพท์ที่ เด็กๆเรียนมาแล้วนะคะอย่างคำแรกนะคะคำว่า apple apple เด็กๆสามารถเอาคำศัพท์ไปเติมต่อท้ายประโยค I like apple I like apple หรือ I don't like apple I don't like apple แปลว่าฉันชอบแอปเปิลหรือฉันไม่ชอบแอปเปิล ดูคำศัพท์คำที่สองนะคะ banana banana เด็กๆก็สามารถเอาคำศัพท์นี้ไปต่อท้ายคำที่ตัวเองชอบเช่น I like banana แปลว่าฉันชอบกล้วย ถ้านักเรียนไม่ชอบนักเรียนก็บอกว่า I don't like banana ฉันไม่ชอบกล้วยต่อไปคำศัพท์คำที่สามนะคะ cake cake ขนมเค้กใช่ไหมคะเอาไปต่อท้ายคำว่า I like cake I like cake แปลว่าฉันชอบขนมเค้กถ้าเด็กๆไม่ชอบขนมเค้กเด็กๆก็สามารถพูดว่า I don't like cake I don't like cake เราก็เอาคำศัพท์คำว่าเค้กไปต่อท้ายนะคะแปลว่าฉันไม่ชอบขนมเค้กต่อไปค่ะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์นะคะเด็กๆก็เอาคำศัพท์แฮมเบอร์เกอร์ไปต่อประโยค I like hamburger I like hamburger แปลว่าฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์หรือถ้าเด็กๆไม่ชอบก็สามารถพูดได้ว่า I don't like hamburger I don't like hamburger ฉันไม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์ คำต่อไปค่ะ milk milk เด็กๆเอาคำว่า milk ไปต่อประโยค I like milk I like milk แปลว่าฉันชอบนม ถ้าเด็กๆไม่ชอบก็ตอบว่า I don't like milk I don't like milk แปลว่าฉันไม่ชอบดื่มนม ต่อไปค่ะ salad salad สลัดใช่ไหมคะ ก็ ไปต่อท้าย I like salad I like salad แปลว่าฉันชอบสลัด ถ้าไม่ชอบก็พูดว่า I don't like salad I I don't like salad นะคะ ฉันไม่ชอบสลัดค่ะ นี่เป็นการทบทวนประโยคที่พูดว่าฉันชอบอะไร ฉันไม่ชอบอะไร เด็กๆฝึกออกเสียง ฝึกอ่านแล้วว่า ฝึกแปลด้วยนะคะ ฝึกทุกวันเด็กๆก็จะจำได้ค่ะ ค่ะ หลังจากเรียนรู้คำศัพท์ ความชอบความไม่ชอบแล้วในหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสมายสีเหลืองนะคะ หน้า 56 ค่ะ เขาบอกให้นักเรียนจับคู่และเขียนพร้อมกับพูดด้วย เด็กๆสังเกตนะคะ มีภาพ มีคำว่า like I like แล้วก็ I don't like นะคะ ให้ดูนะคะ คุณครูจะโยงให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ตัวอย่างค่ะ I แล้วก็ชี้ไปที่หน้ายิ้มแปลว่า like นะคะ like แปลว่าชอบ ฉันชอบ ชอบอะไร ข้อที่1นะคะ โยงไปที่สลัดค่ะ แล้วก็แสดงว่าเราจะต้องพูดว่า I like salad นะคะ เขียนเป็นประโยคในข้อ1ว่า I like salad I like salad ต่อไปข้อที่2ยังอยู่ที่ I like อยู่นะ ฉันชอบอาหารที่ชอบนะคะ I like แล้วก็ชี้ไปที่ กล้วยใช่ไหมคะ แล้วก็พูดว่า I like banana เขียนได้ว่า I like banana เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ยัง I like อยู่นะคะ หน้ายิ้มอยู่นะคะ ฉันชอบ ชอบอะไรคะ ชี้มาที่แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ แฮมเบอร์เกอร์ แสดงว่าเราจะต้องพูดว่า I like hamburger I like hamburger ก็เอาไปเขียนในข้อที่3ว่า I like hamburger เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อชอบไป3อย่างแล้ว ทีนี้มาดูหน้าที่ไม่ชอบหน้าบึ้งเลย I don't like นะคะ คุณครูโยงจาก I มาหา don't like นะคะ แบบนี้ค่ะ I don't like แล้ว don't like อะไรล่ะคะ don't like อันแรกชี้ไปที่นม milk ใช่ไหมคะ I don't like milk แล้วก็เอามาเขียนในข้อที่4ว่า I don't like milk เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป I don't like อะไรอีกเอ่ย แอปเปิลค่ะ I don't like apple เขียนแบบนี้ค่ะ I don't like apple เด็กๆออกเสียงฝึกอ่านด้วยนะคะ อันสุดท้ายค่ะ I don't like ขนมเค้กนั่นเองค่ะ แล้วก็เขียนว่า I don't like cake เขียนแบบนี้ค่ะ I don't like cake เด็กๆ ฝึกเขียน ฝึกอ่าน ฝึกพูด พูดกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้นะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเก่งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 57 นะคะ ในหน้า 57 number 5 match and track then write เมื่อนักเรียนจับโยงเส้นจับคู่แล้วก็ให้เขียนนะคะ เขียนทั้งคำศัพท์ เขียนทั้งประโยค I like I don't like นะคะ มาดูภาพแรกนะคะ เขากากบาทเขามีรูปภาพให้2อันนะคะ อย่างภาพแรกนะคะ มีแอปเปิลกับสลัดนะคะ แล้วเขากากบาทสลัดใช่ไหมคะ คุณครูจะโยงให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ โยงไปหาคนใส่เด็กๆที่ใส่เสื้อสีฟ้านะคะ โยงภาพแรกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะเขียนประโยคว่าประโยคแรกนะคะ ข้างบนนะคะ I like apple I like apple แปลว่าฉันชอบแอปเปิลบรรทัดที่2ค่ะ I don't like salad I don't like salad เขาก็เขียนว่าฉันไม่ชอบสลัดค่ะนะคะ อันนี้ตัวอย่างภาพแรกนะคะ มาดูภาพที่2ค่ะ ดูภาพที่2เป็นภาพขนมเค้กกับแฮมเบอร์เกอร์ แล้วเขาก็กากบาทที่แฮมเบอร์เกอร์ โยงไปหาข้อความนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ บรรทัดแรกเขาเขียนว่า I like I like เด็กๆไปดูสิคะI like เติมคำศัพท์ค่ะ I like cake I like cake แปลว่าฉันชอบเค้ก ขนมเค้กนะคะ บรรทัดที่2ไปดูที่เขากากบาทแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ I don't like hamburger I don't like hamburger แล้วก็เติมคำศัพท์แฮมเบอร์เกอร์ลงไป ทีนี้มาคนที่3ค่ะ มารูปที่3จะโยงไปหาข้อความข้างล่างนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆเขียนเป็นประโยคเลยทั้ง I like และ I don't like นะคะ โยงไปนะคะ ดูภาพก่อนค่ะ มีนมกับสลัดใช่ไหมคะ เขากากบาทตรงสลัดอีกแล้ว ก็โยงไปนะคะ ดูนะคะ บรรทัดแรกเด็กๆก็จะต้องเขียนว่า I like milk I like milk แล้วบรรทัดที่2ก็เขียนว่า I don't like salad I don't like salad ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะ โยงไปเลยค่ะ ดูภาพก่อนดีกว่าค่ะแฮมเบอร์เกอร์กับ banana ใช่ไหมคะ แล้วก็โยงไปค่ะ บรรทัดแรกเขียนว่า I like hamburger. I like hamburger. บรรทัดที่2 I don't like banana. I don't like banana. เด็กๆนำไปเขียนในแบบฝึกหัดหน้า 57 ให้ครบเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ได้เรียนรู้คำศัพท์ในวันนี้เด็กๆพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ดังนั้นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าในหน่วยเนี้ยเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วเราได้อะไรค่ะ Unit 6 My Favorite Food Twice หน่วยที่ 6 อาหารที่ฉันชอบ ครั้งที่2นะคะ เด็กๆสามารถพูดบอกเกี่ยวกับอาหารที่ตนเองชอบและไม่ชอบได้ เด็กๆพูดสนทนาถามตอบเกี่ยวกับอาหารที่ชอบได้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกฝนทั้งพูดสนทนากับผู้ปกครองกับเพื่อนนะคะ ฝึกให้คล่องทั้งเขียนด้วยนะคะ ท่องคำศัพท์พูดประโยคสนทนาไม่ต้องอายนะคะ คุณครูยังไม่อายเลย ไม่ใช่ภาษาที่เราถนัด แต่เราก็ต้องฝึกไว้เพื่อสนทนากับชาวต่างชาติให้ได้นะคะ อาจจะสำเนียงไม่เหมือนเขา แต่เราพอจะรู้เรื่องเราสามารถพูดได้นะคะ เป็นสำเนียงไทยๆของเรานี่แหละค่ะ เราให้กล้าที่จะพูดกับคนต่างชาตินะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชินไปแล้วก็จะจำคำศัพท์ได้สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า Goodbye see you next time.